بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ มูลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญและความสันติจงพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม และเหล่าวงวานอะห์ลุลเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ก็ขอขอบคุณ ขอชูโกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเตาฟีกและความโปรดปรานต่างๆ ที่ได้ทรงประทานและหยิบยื่นให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน โดยเฉพาะเตาฟีกของการ เรียนรู้เตาฟีกของการทำความเข้าใจในเนื้อหาที่เกี่ยวกับ ศาสนาเพื่อพัฒนาความรู้และความเข้าใจของเขา ครับ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอและทำความเข้าใจชี้แจงกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านในช่วงเวลาตรงนี้ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักอะฮ์กามของ Islam เราได้นำเสนอเนื้อหาต่างๆที่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติศาสนกิจของ ผู้ประกอบศาสนกิจใน Islam ทีนี้ในวันนี้จะขอนำเสนออีกหนึ่งเนื้อหาที่มีความสำคัญก่อนการเข้าสู่การปฏิบัติละหมาด นั่นก็คือเรื่องของการ มีสภาวะการ ความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติหรือว่าฏะฮอรัตเราได้กล่าวไปแล้วถึงกรณีของการทำน้ำวุซุและการทำฆุซุล ทีนี้ ในบาง สภาวะการที่ผู้ศรัทธา ไม่สามารถที่จะ ทำฆุซุลได้หรือไม่สามารถที่จะทำน้ำวุซุได้เพื่อการละหมาดหรือว่าการ อามันอื่นๆที่มีวุซุเป็นเงื่อนไข ในกรณีเฉกเช่นนี้ ตามหลักอะฮ์กามตามหลักศาสนบัญญัตินั้นมีเนื้อหาหรือว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างอื่นมาทดแทนหรือไม่ ในกรณีเช่นนี้ที่ผู้ศรัทธาผู้หนึ่งไม่สามารถที่จะทำน้ำละหมาดได้ก่อนที่เขาจะเข้าสู่การละหมาดหรือว่าอามันอื่นๆที่มีวูฎูเป็นเงื่อนไขนั้น มีการปฏิบัติอื่นที่เข้ามาชดเชยหรือเข้ามาทดแทนการทำ น้ำวูฎูหรือว่าการอาบน้ำฆุซุล ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราหลายๆท่านอาจจะรับทราบกันดีอยู่แล้วก็คือการทำตัยยะมุม ตัยยะมุมเป็นสิ่งหนึ่งในการสร้างความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติที่มาทดแทนในกรณีที่ผู้ประกอบศาสนกิจไม่สามารถที่จะทำน้ำวูฎูหรือไม่สามารถที่จะทำฆุซุลได้ ซึ่งมีสภาวะและมีรายละเอียดต่างๆที่จะขอนำเสนอในช่วงเวลาตรงนี้ เรามาดูว่ามีภาวะใดบ้างที่เป็นภาวะที่อนุญาตให้เขาทำตัยยะมุมทดแทนการอาบน้ำละหมาดหรือทำตัยยะมุมทดแทนฆุซุลหรือจำเป็นที่จะต้องทำตัยยะมุมมาทดแทนทั้งน้ำละหมาดและการทำฆุซุล ภาวะที่หนึ่ง ก็คือในกรณีที่ไม่มีน้ำหรือไม่สามารถที่จะหาน้ำมาได้เพื่อที่จะทำวูฎูหรือว่าทำฆุซุล ในกรณีเช่นนี้ เป็นที่อนุญาตที่ให้เขาทำตัยยะมุมแทนการอาบน้ำละหมาดหรือว่าแทนการทำฆุซุลของเขา กรณีที่สอง น้ำเป็นอันตรายสำหรับเขา น้ำเป็นอุปสรรคสำหรับเขา นั่นหมายถึงว่าหากเขาใช้น้ำ ในการทำวูฎูหรือว่าใช้น้ำในการทำฆุซุลขึ้นมา น้ำมีอันตรายต่อร่างกายของเขาเนื่องจากสภาพที่เขา ไม่ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าในสภาวะอื่นๆดังนั้นในกรณีเช่นนี้ที่เขามีน้ำแต่เนื่องจากว่าการใช้น้ำเป็นปัญหาและเป็นอันตรายสำหรับเขา เขาก็จะต้องทำตัยยะมุมทดแทนการทำฆุซุลหรือว่าการทำวูฎูด้วย กรณีที่3น้ำมี แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้น้ำได้ในการทำวูฎูแต่เนื่องจากว่าจำปริมาณของน้ำที่มีอยู่นั้นจำนวนน้อยนิดหากการใช้น้ำของเขาในการทำวูฎูหรือฆุซุลจะทำให้ตัวเขาเองและคนหรือคนรอบข้างและแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่อยู่ร่วมอยู่กับเขานั้นจะเกิด เสียชีวิตเนื่องจากขาดน้ำดื่มในกรณีเช่นนี้น้ำอันนั้นก็จะต้องถูกเก็บไว้ใช้กินใช้ดื่มเขาจะต้องทำตัยยะมุมแทนการฆุซุลหรือการทำวูฎู กรณีที่4ร่างกายหรือเสื้อผ้าของเขาเป็นนายิส และมีน้ำเพียงพอสำหรับการชำระสิ่งที่เป็นนายิสไม่ว่าจะบนร่างกายหรือเสื้อผ้าของเขาแล้วเขาไม่มีเสื้อผ้าที่จะมาเปลี่ยนก่อนการละหมาดของเขาในกรณีเช่นนี้น้ำอันนั้นอนุญาตให้ใช้น้ำนั้นในการชำระล้างสิ่งที่เป็นนายิสแล้วเขาก็ทำตัยยะมุมเพื่อการละหมาด กรณีที่5ภาวะที่5ไม่มีเวลาเพียงพอในการที่จะทำน้ำกุศลหรือว่าอาบน้ำหรือว่าทำน้ำละหมาดนั่นหมายถึงว่าเวลาของการละหมาดของเขาใกล้หมดแล้วและเขาไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทำน้ำละหมาดหรือทำกุศล เพราะในกรณีเช่นนี้ ในกรณีที่เขามี เวลาการละหมาดของเขาเหลือน้อยและเขาไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทำน้ำละหมาดหรือว่าทำกุศล ในกรณีเช่นนี้เขาก็จะต้องทำตัยยะมุมและละหมาดนั้นด้วยกับตัยยะมุมที่เขาทำเพื่อให้ละหมาดของเขานั้นอยู่ในเวลากรณีที่6การใช้น้ำหรือการใช้ภาชนะที่ว่า มีน้ำอยู่ในการทำกุศลหรือทำตัยยะมุมเป็นสิ่งที่ฮารามอย่างเช่นน้ำนั้นไม่ได้รับอนุญาตเป็นน้ำที่ลักขโมยมาหรือว่าภาชนะนั้นไม่ได้รับอนุญาตเป็นภาชนะที่เจ้าของไม่มีความพึงพอใจ นี่คือ6สภาวะที่จะทำให้ผู้ศรัทธานั้นทำตัยยะมุมทดแทนการทำน้ำละหมาดและการทำกุศลนั่นเองนี่คือ6สภาวะการดังนั้นหากว่ามีสภาวะหนึ่งสภาวะใดเกิดขึ้นมีภาวะหนึ่งภาวะใดเกิดขึ้นเขาก็จะต้องทำตัยยะมุมทดแทนการอาบน้ำละหมาดหรือว่าการทำกุศล ทีนี้มาดูวิธีการทำตัยยะมุม วิธีการทำตัยยะมุม ก็คือขั้นตอนแรก เมื่อ ผู้ศรัทธาเนียดว่าจะทำตัยยะมุมโดยที่แยกออกมาแล้วว่าตัยยะมุมของเขานี้นั้นครั้งนี้ที่จะทำนั้นเป็นตัยยะมุมที่มาทดแทนการอาบน้ำละหมาดหรือว่าเป็นตัยยะมุมที่มาทดแทนการทำกุศลเมื่อเขาเนียดเรียบร้อยแล้วให้เขาตบฝ่ามือทั้งสองของเขาลงไปบนสิ่งที่อนุญาตให้ทำตัยยะมุมซึ่งจะขอกล่าวในเนื้อหา หลังจากนี้เมื่อเขาตบฝ่ามือทั้งสองลงไปบนสิ่งที่อนุญาตให้เขาทำตัยยะมุมแล้วให้เขานำฝ่ามือทั้งสองเขามาประกบติดกัน แล้วให้ลูบตั้งแต่ส่วนบนของหน้าผากคือตั้งแต่ไรผมส่วนบนของหน้าผากลงมาผ่านคิ้วจนกระทั่งถึงปลายจมูก ของเขาจนปลายจมูกของเขาโดยจะต้องมั่นใจว่า ส่วนบนของหน้าผาก และคิ้วทั้งสองและถึงจะปลายจมูกและบริเวณที่อยู่ถึงกับปลายจมูกของเขานั้นฝ่ามือทั้งสองของเขาได้ลูบลงมาทั่วหลังจากนั้นก็ให้ใช้ฝ่ามือข้างซ้าย ลูบไปบนหลังมือ ข้างขวาโดยที่ว่าจะต้องสัมผัสไปทุกส่วนที่เป็นหลังมือดังนั้นเป็นการดีและมุสตะฮับที่เขาจะต้องมั่นใจว่าให้ทุกส่วนของเขานั้นทุกส่วนของการทำตัยยะมุมนั้นถูกลูบก็ให้เขา วางมือเลยข้อมือของเขาขึ้นมานิดนึงเพื่อความมั่นใจและในกรณีที่3ในกรณีของการลูบไปบนฝ่ามือหลังมือด้านซ้ายก็เหมือนกันก็ใช้ฝ่ามือข้างขวาลูบไปบนหลังมือด้าน หลังมือซ้ายของเขาหลังจากที่ว่าทำ ลักษณะนี้เสร็จสิ้นถือว่าการตัยยะมุมของเขาก็เสร็จสิ้นแล้วดังนั้นการตัยยะมุมก็คือ 1 การตบฝ่ามือทั้งสองพร้อมกับเนียดการทำตัยยะมุมแทนวุซุหรือกุซุลแล้วใช้ฝ่ามือทั้งสองแนบชิดลูบตั้งแต่ไรผมที่หน้าผากจนกระทั่งมาถึงปลายจมูกโดยผ่านคิ้วลงมาหลังจากนั้นใช้ฝ่ามือด้านซ้ายลูบไปบนหลังมือข้างขวาและใช้ฝ่ามือ ข้างขวาลูบไปลงไปบนหลังมือด้านซ้ายของเขา นี่คือ วิธีการและขั้นตอนของการทำตัยยะมุม ทีนี้เรามาดู สิ่งใดที่อนุญาตให้เขาทำตัยยะมุมได้เพราะว่าตัยยะมุมคือการใช้ดินหรือว่าใช้ฝุ่นมาชดเชยการใช้น้ำในการชำระล้างทำให้ สร้างสภาวะความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติสิ่งที่อนุญาตให้ทำตัยยะมุมมีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง 1คือดินหรือว่าพื้นดินปกติทั่วไป 2 หินต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ 3 กรวดทราย และเป็นชนิดที่ 4 ก็คือดินเหนียว ดินเหนียวที่ยังไม่ได้ดินเหนียวที่ยังไม่ ได้ถูกเผาทำให้สุก ดังนั้นในกรณี4ประการนี้4สิ่งนี้ที่ถือว่าอนุญาตให้เขานั้นทำตัยยะมุมหมายถึงว่าให้เขาตบฝ่ามือทั้งสองของเขาลงไปบน4สิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือดินหินต่างๆตามธรรมชาติที่ยังไม่ได้ปรุงกรวดทรายและก็ดินเหนียวที่ยังไม่ได้ถูกเผายังไม่ได้ถูกทำให้สุก ทีนี้มาดูเนื้อหาและรายละเอียดบางประการเล็กน้อยที่เกี่ยวกับการทำตัยยะมุม ไม่มีความแตกต่างกันระหว่างตัยยะมุมที่มาชดเชยการอาบน้ำละหมาดหรือว่าตัยยะมุมที่มาชดเชยการอาบน้ำกุศลยกเว้นการเนียดเท่านั้นว่าเราจะต้องเนียดให้ชัดเจนว่าตัยยะมุมที่ทำนี้ทดแทนน้ำวุซุหรือว่าตัยยะมุมนี้ทดแทนกุศลที่เป็นวาญิบ 2. หลังจากการทำตัยยะมุมแทนการทำวุซุแล้วต่อมาได้เกิดสภาวะหนึ่งสภาวะใดที่ทำให้น้ำวุซุเป็นโมฆะก็จะทำให้ตัยยะมุมนั้นเป็นโมฆะไปด้วยเช่นเดียวกัน 3. หากทำตัยยะมุมแทนทำการทำกุศลและเกิดเหตุทำให้เกิดกุศลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นทำกุศลอย่างเช่นทำตัยยะมุมแทนกุศลญานาบะห์และหลังจากนั้นเกิดกุศลขึ้นมาอีกครั้งอย่างเหมือนกับว่าอย่างเช่นกุศลมัสซุนมัยิดในกรณีนี้ก็จะทำให้ตัยยะมุมนั้นเป็นโมฆะด้วยเช่นเดียวกัน ประการที่ 4 ตัยยะมุมจะถูกต้องก็ต่อเมื่อมีสาเหตุที่อนุญาตให้ทำตัยยะมุมดังที่ได้กล่าวไปแล้วดังนั้นถ้าหากว่าไม่มีสาเหตุหมายถึงว่าหาน้ำไม่ได้ การใช้น้ำของเขาเป็นอุปสรรคคือสภาวะและสาเหตุต่างๆที่อนุญาตให้เขา ทำตัยยะมุมไม่มีสาเหตุต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นการทำตัยยะมุมของเขาก็จะเป็นโมฆะไม่เป็นที่อนุญาตใช้ไม่ได้หากเขาจะใช้ตัยยะมุมนั้นในการทำละหมาดและอามัลอื่นๆที่มีความสะอาดมีวูซุเป็นเงื่อนไขก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกยอมรับ ประการที่ 5 การทำตัยยะมุมแทนการทำกุศลญินาบะห์ไม่จำเป็นที่จะต้องทำวูซุอีกเหมือนกับการทำกุศลญินาบะห์ เราได้กล่าวไปแล้วว่าในกรณีของการทำกุศลอาบน้ำกุศลวาญิบที่เป็นกุศลญินาบะห์นั้นไม่จำเป็นไม่วาญิบที่เขาจะต้องอาบน้ำวูซุอีกดังนั้นก็ในกรณีของตัยยะมุมที่มาชดเชยและมาทดแทนการ ทำกุศลญานาบะห์ก็เช่นเดียวกันสำหรับการละหมาดนั้นก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องทำวูซุหรือว่าทำตัยยะมุมชดเชย ทำวูซุหรือว่าทำตัยยะมุมทดแทนการ ทำน้ำละหมาดขึ้นมาอีกเพราะถือว่า ตัยยะมุมที่มาชดเชยการทำการกุศลญินาบะห์นั้นเพียงพอแล้วสำหรับการละหมาดของเขานี่คือเนื้อหาบางส่วนเล็กๆน้อยๆเนื้อหาที่มีความจำเป็นและมีความเกี่ยวพันกับการทำตัยยะมุม มาดูเงื่อนไข บางประการที่จะทำให้ตัยยะมุมของเขานั้นถูกต้อง เพราะดังที่ได้กล่าวไปแล้วสำหรับการทำวุซุการทำกุศลก็มีเงื่อนไขบางประการที่เป็นตัวบ่งบอกว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่า วูซุของเขากุศลของเขานั้นถูกต้องสำหรับ การทำตัยยะมุมก็เช่นเดียวกันมีเงื่อนไขมีเงื่อนไขที่จะมาบ่งบอกถึงการกระทำ ว่าตัยยะมุมนั้นถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันเงื่อนไขที่1ส่วนที่จะทำตัยยะมุมนั้นจะต้องสะอาดหมายถึงมือและหน้าผาก นั้นหมายถึงว่าจะต้องสะอาดจะต้องไม่มีสิ่งที่เปดเปื้อนมันจะต้องไม่เปดเปื้อนสิ่งที่เป็นนายิสอยู่ 2เขาจะต้องลูบจากข้างบนขึ้นมาข้างลงมาข้างล่างหมายถึงว่าต้องลูบถ้าเป็นหน้าผากก็ตั้งแต่ส่วนบนสุดของหน้าผากลงมาจนถึงปลายจมูกถ้าเป็นหลังมือก็จะต้องตั้งแต่ข้อมือจนกระทั่งถึงปลายนิ้วของเขา 3สิ่งที่ใช้ในการทำตัยยะมุมหมายถึงดินทรายหรือว่าก้อนกรวดนี้นั้นจะต้องสะอาดและมูบาหมายถึง ได้รับ ความยินยอมจากเจ้าของหรือว่าผู้ที่มีลิขสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของครอบครองของสิ่งนั้น 4. ให้การปฏิบัตินั้นเป็นตารตีบเป็นลำดับขั้นตอน โดยการเริ่มจากการตบฝ่ามือทั้งสองลงไปบนพื้นดินหรือว่าบนพื้นบนสิ่งที่อนุญาตให้ทำตัยยะมุมหลังจากนั้นลูบหน้าผากแล้วก็ลูบไปบนหลังมือด้านขวาแล้วก็มาลูบที่หลังมือด้านซ้ายจะต้องปฏิบัติไปตามขั้นตอนจะต้องมีตารตีบการเรียงลำดับขั้นตอนของการทำตัยยะมุมด้วย และจะต้องมีความต่อเนื่องก็คือมูวาลาตด้วยไม่ใช่ว่าเมื่อหลังจากที่ทุบฝ่ามือทั้งสองลงไปแล้วทิ้งระยะห่างไว้มากจึงจะมาลูบที่หน้าผากซึ่งไม่มีความต่อเนื่องดังนั้นถ้าหากว่าขาดความต่อเนื่องขึ้นมาในขั้นตอนของการทำตัยยะมุมก็จะทำให้ตัยยะมุมนั้นเป็นโมฆะไม่ถูกต้องด้วยประการที่5ประการสุดท้ายในกรณีที่เป็นเงื่อนไขของการทำให้ตัยยะมุมถูกต้องก็คือจะต้องไม่มีสิ่งขวางกั้นระหว่างมือที่ลูบไปบนอวัยวะที่เขาทำตัยยะมุมดังนั้นไม่ว่าจะบนหน้าผากของเขาหรือว่าบนหลังมือของเขานั้นจะต้องไม่มีสิ่งกีดกั้นระหว่างฝ่ามือดังนั้นถ้าหากว่า พี่น้องผู้ศรัทธาท่านใดสวมแหวนอยู่หรือว่ามีสิ่งอื่นๆที่เป็นสิ่งกีดกั้นนั้นจะต้องขจัดสิ่งที่กีดกั้นต่างๆเหล่านั้นออกเสียก่อนจึงจะสามารถทำตัยยะมุมแล้วใช้ฝ่ามือที่ตบไปบน พื้นดินหรือว่าสิ่งที่อนุญาตให้ทำตัยยะมุมลูบไปบนอวัยวะส่วนนั้นเพื่อการทำตัยยะมุมได้นี่คือเนื้อหาและรายละเอียดที่เกี่ยวกับการทำตัยยะมุมทั้งตัยยะมุมที่มาทดแทนการอาบน้ำละหมาดวุซุและตัยยะมุมที่มาทดแทนการน้ำกุศลซึ่งไม่มีความแตกต่างใดๆกันยกเว้นการเนียดเพียงอย่างเดียวและเหตุบางส่วนที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยสำหรับกรณีของตัยยะมุมของการชดเชยการอาบน้ำละหมาดและการตัยยะมุมที่มาชดเชยการทำน้ำกุศลซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องผู้ศรัทธาจะ ได้รับความรู้และความเข้าใจจากเนื้อหาที่ได้นำเสนอไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอและฝากไว้เพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.